ให้สวัสดีนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับผมก็ รอกันมานานเนาะ <laughs> ก็กลับขออภัยครั้งหนึ่งนะคะมันเพิ่งจะมีพลังงานที่แบบเตรียมพร้อมจริงๆมาก็วันนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับของชาวราศีพิจิกไม่พูดพร่ำทำเพลงคือ ขออนุญาตล้างโพสเพราะว่าพอเข้าเดือนใหม่แล้วพลังงานในไพ่มันเปลี่ยนผมก็เลยขออนุญาตแบบสับเป็น keyword ใหม่เลยเนาะจาก keyword เก่าอะไรเงี้ยพอเทปนั้นมันเสียไปแล้วไพ่ก็บอกมาว่าเออ อ่ะฮะให้มันแบบเปลี่ยนเลยดีกว่านะซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ keyword มาแล้วหนึ่งใบ keyword ใบต่อมาอืม <laughs> keyword ใบสุดท้ายครับอืมถ้าเขาจะมาไงเขาก็จะมาจริงนะครับไพ่ใบแรกเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะต้องวุ่นวายกับทางฝั่งครอบครัวเนาะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเออมันมีความเป็นตระกูลใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่โดยเฉพาะครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่กันเหมือนแบบว่าเป็นแบบกงสีอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบว่ามีเรื่องนี้เยอะเหมือนกันที่อาจจะต้องแบบวุ่นวายดูแลเนาะมีเรื่องในการบริหารจัดการคนนะครับพยายามเกลี่ยเฉลี่ยเนาะแล้วก็ใส่ใจคนในครอบครัวดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ให้ความเท่าเทียมกับคนในครอบครัวนะครับต่อมา องค์พ่อพระพิฆเนศครับเห็นไหมถ้าเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นมาจริงๆอืม นี่สับใหม่แล้วนะ <laughs> ก็เป็นไพ่ใบเดิมเนาะกับ keyword รอบแรกที่ได้นะครับองค์พ่อท่าน สำหรับผมไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับผมอยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมศรัทธาในองค์พ่อแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณเหมือนแบบว่าไม่ได้แบบสิ้นศรัทธาในองค์พ่อองค์พ่อก็จะยังเหมือนแบบว่ารักแล้วก็เอ็นดูคุณอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะสมปรารถนาในความตั้งใจสำหรับใครที่กำลังเหมือนแบบท้อแท้ก็ขอให้มีแรงบันดาลใจสู้ต่อไปนะครับและสุดท้ายเนาะ ไพ่เอ่อ มัจฉานุนะครับหมายถึง เดือนนี้สำหรับคนบางคนอาจจะเหมือนแบบอยากไปเข้าโครงการไปเข้าแบบวงการใหม่ๆแล้วกันมันจะเป็นวงการใหม่วงการที่แบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเอ่อ anyway คือระวังระวังการถูกหลอกจากความใส่ซื่อบริสุทธิ์เนาะความเหมือนแบบอ่อนและประสบการณ์หรือว่าเหมือนแบบหาเรื่องใส่ตัวอะไรเงี้ยและระมัดระวังเรื่องการสอดรู้สอดเห็นนะครับเพราะมันจะมีบางคนที่เหมือนมันมียีนสอดรู้สอดเห็นในสุดท้ายกลายเป็นโดนเรื่องราวบางอย่างเข้ามาเล่นงานได้จากความสอดรู้สอดเห็นของเรานะ ทีนี้เสร็จ เรามาดูพลังงานโดยรวมทั่วไปครับพลังงานโดยรวมทั่วไป พลังงานโดยรวมทั่วไปของชาวลัคนาราศีนะครับเออ ใจร้อนอยู่นะอืมเดือนนี้ดูเป็นเดือนที่ร้อนๆของคุณตั้งแต่ต้นเดือนเหมือนมีการตัดสินใจบางอย่างที่มันรีบร้อนมันปุบปับมันอยากแบบเฮ้ยต้องเอาเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้เสร็จเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันมันแอบเหนื่อยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออนี่คือคำถามที่เขาอยากฝาก question ไว้เนาะว่าเออมันทุกอย่างมันดูแบบปุบปับไปหมดเลยอะไรเงี้ยต้องใจเย็นเข้าไว้แล้วก็มีปัญหากับคนบางคนครับจะมีคนที่เข้ามาเหมือนแบบชวนคุณทะเลาะเบาะแว้งด้วยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคุณเอาอยู่ไหมส่วนตัวผมมองว่า เอาอยู่เนาะเราจัดการแก้ปัญหาตรงนั้นได้นอกจากคนที่เหมือนแบบเข้ามามีเรื่องมีราวหรือว่าอยากได้อะไรบางอย่างจากเรานะครับสุดท้ายเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยังไม่ควรลงทุนทำอะไรเลย เพราะว่ามันมันมันยังไม่ใช่ช่วงที่ควรจะลงทุนไปแล้ว มันได้ผลประโยชน์กลับคืนมานะครับ แล้วก็ใส่ใจคนในครอบครัวเนาะ อย่างที่ไพ่บอกตอนแรกครับ คนในครอบครัวจะค่อนข้างมามีอิทธิพลกับเราในช่วงเวลานี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็นะอ่ะ ในส่วนต่อมานะครับ เรามาดูกันที่คนที่ทำงานประจำนะครับ พนักงานประจำในเดือนนี้ เอ่อ พนักงานประจำแล้วก็พวกข้าราชการเดือนนี้เป็นไงบ้างครับ พนักงานประจำกับคนที่ทำงานข้าราชการนะครับ ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูหน่อยครับ อือฮึ โอเค จริงๆ คือต้องจัดลำดับ priority ดีๆ ก่อนเนาะ เพราะเหมือนให้ความสำคัญกับเรื่องมันไกลตัวมากเกินไปหน่อยอะไรเงี้ย อยากให้กลับมาโฟกัสกับชีวิตปัจจุบันนิดนึงนะครับ แล้วก็อ๋อวันนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็ตัดผมมาใหม่ ใช่ ถูกต้องครับ โอเค ต่อ <laughs> กับเรื่องนึงเนาะ คือเหมือนเพราะว่าเป็นคนชอบทำอะไรพร้อมกันหลายอย่างในวันเดียวกัน มันเลยตกหล่นเรื่องละเอียดไปเนาะ มีเกณฑ์เดินทางไกลในช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ เนาะเป็นต้นไปนะ กับเรื่องการทำงานแล้วก็ดวงคุณจะค่อนข้างโดดเด่น outstanding มากขึ้นนะครับ มีการคุยเรื่องการปรับสัญญาจ้างใหม่ๆนะ อืม แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบตกปากรับคำกับใครกับเรื่องสัญญาหรือว่า offer อะไรบางอย่างที่เสนอมานะครับ สุดท้ายจะมีปลายเดือนที่จะมีปัญหาครับ อืม มันอยากให้เราระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีการถูกจัดถูกตัดสินอะไรบางอย่างได้ มันจะมีข้อคดีความบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ งานเข้าเนาะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ โดยเฉพาะครึ่งปลายเดือนหลังเลย ห้าวันสุดท้ายของเดือนนี้ เป็นเดือนที่อาจจะมีวิกฤตบางอย่างเกิดขึ้นกับการทำงาน มีการตัดสินใจผิดพลาดอะไรบางอย่าง แล้วมันส่งผลกระทบถึงการทำงานค่อนข้างเยอะ ดังนั้นพยายามโฟกัสตัวเองแล้วก็มีสมาธิในช่วงเวลานั้นเนาะว่าดูว่าเฮ้ยเราจะต้องสนใจเรื่องอะไรก่อน ต้องทำอะไรก่อนหลังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงนั้นมันเหมือนมันเป็นแอบเป็นวิกฤตประมาณนึงเหมือนกันในช่วงเวลานั้น แล้วเราต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดด้วย ปัญหาที่คุณคิดว่าจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจริง ดังนั้นเตรียมพร้อมในการรับมือกับแท็กติกที่มันจะเกิดขึ้นณตรงนั้นไว้เนาะ โอ้ นี่คือสิ่งที่ไพ่เขาฝากมานะครับ อืม หมดแล้วประมาณนี้เลย ทีนี้เสร็จเรามาดูนั่นต่อนะครับผมที่คนที่เป็นแบบว่าเป็นแบบฟรีแลนซ์นะครับผมกับพนักงานประจำครับ อืม ฟรีแลนซ์กับพนักงานประจำครับ เดือนนี้เป็นไงบ้างครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูหน่อย เอ้ย ไม่ใช่สิ ฟรีแลนซ์อย่างเดียวดิ ฟรีแลนซ์ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้ครับ งานจะเป็นไงบ้าง เกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ happy ไม่ happy ขอดูหน่อย อืม จริงๆประสบความสำเร็จกับงานที่ทำนะ มันมีโปรเจกต์หนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมากเลยการรับมาอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าโอ้มันก็มันก็ทำได้แล้วก็ทำออกมาได้ด้วยดีด้วยอะไรเงี้ย เออ happy อะครับ ไม่ไม่แบบไม่ได้แย่เลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวครอบครัวค่อนข้างให้การ support ที่ดีนะในการทำงานของเราอะไรเงี้ย เหมือนเขามีความเข้าใจมากขึ้น หรืออาจจะมีครอบครัวเหมือนชวนเราไปทำงานที่เราถนัดเนาะ ถามว่าควรทำกับครอบครัวไหม ส่วนตัวผมมองว่าทำได้เนาะ แต่ว่าอาจจะเครียดนิดนึงนะครับ โปรเจกต์บางอย่างที่เราคิดว่าอยากจะปิด ไม่อยากทำต่อแล้วอะไรเงี้ย มันจะมีโอกาสในการได้เปลี่ยนโปรเจกต์นั้นอยู่เนาะ ได้ศึกษาแล้วก็ลงลึกเพิ่มเติมนะครับ กับ เอ่อ มันจะมีโอกาสในการได้ทำงานที่ค่อนข้างเงินน้อยนิดนึง แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ทักษะบางอย่างเพิ่มเติมในการทำงานของคุณ คือ คือเหมือนเป็นการทำงานเอาสังคมเอาประสบการณ์แล้วก็เอาแบบเทคนิควิชาของเขามา อืม อย่ามองรายได้เป็นแค่เหมือนแบบเป็นพวกแค่พวกเหมือนแบบว่าตัวเลขเฉยๆ เราต้องมองให้ไกลกว่านั้นนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นฟรีแลนซ์ในช่วงนี้เนาะ สุดท้ายจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือมันจะมีความเหมือนแบบมั่นคงชีวิตเกิดขึ้นได้อยู่เหมือนกันในช่วงปลายเดือนนะครับ เพียงแต่ต้องลดเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งคนอื่นเนาะ คือ ระวังเรื่องการเอาเงินเป็นเรื่องปัจจัยหลักในชีวิตในช่วงนี้เออในเรื่องของการทำงานบางทีเราต้องเหมือนแบบว่าดูไปถึงเรื่องอ่า position ของแบบ connection หรือว่าอะไรบางอย่างที่เราจะได้เพิ่มเติมด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ เราจะคิดว่าก็ไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่อะไรเงี้ย แต่มันจริงๆมันได้มากกว่าที่เราคิดนะ ต่อยอดในอนาคตได้เยอะเลยนะครับ กับเรื่องการสื่อสารตรงนั้นนะ ต่อมา ชาวที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ของลัคนาราศีพิจิกเนาะ เจ้าของกิจการ ลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้คนที่เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะครับ งานในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างขอดูหน่อยครับ ลัคนาราศีพิจิก โอ้เห็นเห็นอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างขอดูหน่อย เฮ้ย เดือนนี้ดี เดือนนี้ดี เดือนนี้ไม่มีจุดบอดอะไรเลย หนึ่งคือมีความสุขในการทำงาน มีโอกาสในการได้รับโปรเจกต์ใหญ่ มีสองช่วง เดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ จะมีโอกาสมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาสองช่วง ช่วงแรกคือวันที่หกถึงวันที่สิบ มิถุนายน ช่วงที่สองคือวันที่ วันที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบมิถุนายนเนาะ มันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ต้องเลือกเดือนนี้ระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่มันทำแล้วมันได้เงินมากกว่า ระหว่างอุดมการณ์กับสิ่งที่มันแบบว่าเฮ้ยเราเห็นอยู่ตรงหน้าว่ามันทำแล้วมันได้ผลประโยชน์มากกว่าวะ แล้วเราจะเลือกอะไรอ่ะ เราก็ต้องตัดสินใจเลือกดีๆในช่วงเวลานั้นเนาะ เอ่อ ระมัดระวังถ้ามีอะไรต้องปรึกษาปรึกษาคุณแม่คุณจะดีที่สุด หรือปรึกษาพี่ผู้หญิงผิวขาวที่เราให้ความเคารพนับถือเป็นคนในวงการเดียวกัน เข้าใจคำแนะนำที่ดีได้ พอมาถึงแบบ choices มันถึงเวลาต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาทางใดทางหนึ่งที่จะทำพาสู่อนาคตที่ดีกว่า แต่ว่าโดยรวมผมว่าคุณจะตัดสินใจถูกต้องนะ ใช่ไหมไพ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าปิดหูปิดตาตัวเองในการเซ็นเอกสารสัญญาหรือว่าดูเงื่อนไขดีๆนะ อ่านให้รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัว copy ก็ตามแต่เนาะต้องเหมือนแบบว่าอ่านให้รอบคอบนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่เราเซ็นลงไปมันจะเป็นความรับผิดชอบของเราต่อไปในอนาคต ดังนั้นต้องโฟกัสกับเรื่องตรงนั้นดีๆ อย่ารีบร้อนใจร้อนเนาะ อู้ต่อให้ดวงดีแต่เราก็ต้องมีความรอบคอบด้วยเช่นเดียวกัน คุณเข้าใจที่ผมพูดถูกไหมเออ เข้าใจเราเราเราเข้าใจตรงกันเนาะ โอเค สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจดีมากเกินไป เดือนนี้มันเหมือนเป็นเดือนที่ถามว่าควรที่จะใจดีกับคนอื่นแบบเพิ่มเติมไหม ผมว่า เออคนเรามันต้องมีสองโหมดอะคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนได้มันต้องมีทั้งพระเดชพระคุณนึกออกปะคุณต้องมีความใจดีให้คนอื่นเขารักและเคารพเราในขณะเดียวกันก็ต้องมีความน่าเกรงขามให้คนฟังนึกออกปะมันเหมือนแบบถ้าเราสนิทกันมากเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยสุดท้ายมันจะกลายเป็นว่าเขาจะสามารถกล้าที่จะขัดขืนคำสั่งเราได้นึกออกไหมถ้าเราเป็นเฮดเราเป็นหัวเราจำเป็นจะต้องมีความใหญ่ที่สุดเราจำเป็นจะต้องพูดคำไหนแล้วเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนแบบนั้นแต่ก็ anyway มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราบริหารงานยังไงเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้ดีมากๆครับน่าจะเป็นการทำงานที่ดีที่สุดแล้วของคนที่เหมือนแบบเป็นเจ้าของกิจการในช่วงเดือนนี้เนาะของชาวราศีพิจิกที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเสร็จคนตกงานลัคนาราศีพิจิกนะครับเดือนนี้มีโอกาสในการได้งานใหม่ไหมครับไพ่ ลัคนาราศีพิจิกเดือนนี้มีโอกาสในการได้งานใหม่ไหมเป็นไปได้จริงหรือเปล่า happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อยครับ ยังไม่ได้งานครับเพราะว่าคนที่คุณจะไปเจอเขาค่อนข้างเรามาระวังเรื่องการไปทำงานกับคนที่เขามีความเรื่องมากหรือว่าเป็นงานที่มันลึกลับซับซ้อนไม่ไม่รู้ต้นทุนของที่มาที่ไปของเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหมือนแบบเข้าไปทำได้แป๊บเดียวแล้วก็แบบตกงานหรือแบบไม่ได้ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่เหมือนกันนะดังนั้นก็อาจจะต้องโฟกัสเรื่องการทำงานตรงนี้ดีๆละกันนะครับอืมมันยังไม่ได้งานอ่ะอาจจะต้องแบบหยิบจับหยิบจับอะไรไปก่อนทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับโอเคทีนี้เสร็จเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปที่เรื่องการเงินนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ เสีย เอ่อเวลาโดยใช้เหตุเนาะซึ่งมันไม่ไม่เสียเวลาอยู่แล้วล่ะอ๋อขอดูหน่อยครับไพ่ โอเค สักครู่หนึ่งสิบวิ นะครับผมขออนุญาตนะครับ เพราะลืมกลัวเดี๋ยวตกหล่นไปเดี๋ยวไม่ได้บอกไปเนาะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเจนรบเจนนะครับสามารถแบบสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็โอนเงินสมทบทุนได้เลยนะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับก็จะทะนุบำรุงนะครับให้ผมได้มีพื้นที่ในการทำงานที่นี่ต่อไปนะครับ <laughs> นะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญเนาะโอ้อ่ะเพื่อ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 ไม่ใช่เพื่อไม่ใช่เพื่อไม่ใช่นะครับก็นะทุกคนต้องกินต้องอยู่นะครับผมยังสังเคราะห์แสงไม่ได้เนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยาก support ช่องเจนรบเจนนะครับก็สามารถแบบแบบเออช่วยสแกนจ่ายได้หรือถ้าใครไม่มีจริงผมเข้าใจนะสามารถเหมือนแบบเป็น subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับยินดีมากๆเลยก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ครับ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้เป็นไงบ้างครับไพ่ happy ไม่ happy ดีไม่ดียังไงขอดูหน่อยครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก อืม การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเงินเดือนนี้เหนื่อยมากเพราะว่า เออผมเตือนเรื่องนึงอย่าประมาทเรื่องความเจ็บความป่วยถ้าคุณไม่ให้คุณค่าเรื่องสุขภาพคุณจะเสียมากกว่าเดิมสองอย่าไปตกปากรับคำใครกับเรื่องเงินง่ายๆมันเหมือนแบบเหมือนมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณก็มองว่าถ้าเกิดคุณไม่ช่วยเขาอ่ะมันไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ถามว่าถ้าตกในพลอยโจรนั้นจะได้คืนเงินกลับมาไหมผมมองว่าไม่ได้เงินคืนกลับมานะครับดังนั้นให้ใครหยิบยืมเงินในเดือนนี้ไปจะไม่ได้คืนกลับมานะโอ้แล้วก็ ไม่มีโชคด้วยสำหรับเดือนนี้เหมือนกันเนาะต้องระมัดระวังดีๆรวมไปถึง ปลายเดือนนี้นะครับเงินที่คิดว่าจะเข้ามันจะไม่เข้าเนาะเงินที่เหมือนแบบว่ามีแบบดีลกันไว้ว่าเฮ้ยปลายเดือนมันจะเข้ามานะมันไม่เข้าเนาะมันมีการแบบเลื่อนถูกโค้ดออนออกไปก่อนอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้เงินตรงนั้นนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็โฟกัสตรงนั้นนิดนึงเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เจนเราเห็นนะครับรวมไปถึงดูพวกประกันสุขภาพประกันชีวิตด้วยนะครับเพราะมันอาจจะมีเหตุที่จำเป็นที่เราต้องใช้ในอนาคตต่อไปนะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้เนาะกับเรื่องการเงินอืมประมาณนี้ครับไม่ไม่อยากให้ลงทุนหรือว่าอะไรเลยเพราะว่าการเงินเดือนนี้ค่อนข้างตึงมากๆเลยอะไรเงี้ยดังนั้นดูเรื่องการเงินดีๆนะครับทุกคนการเงินเดือนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนงานดีแต่ว่าเงินยังไม่ไม่ปังขนาดนั้นนะครับต่อมา สุขภาพและเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุครับ สุขภาพและเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้เป็นไงบ้างครับไพ่แบบ happy บอหรือแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่ครับเราเห็นอะไรบ้างขอดูหน่อย สุขภาพและชาว หนึ่งเรามาระวังอาหารเป็นพิษติดเชื้อและกระแสเลือดอุบัติเหตุทางน้ำ สอง เรามาระวังโรคไมเกรนเจ็บขาข้างขวาแล้วก็อุบัติเหตุกับศีรษะตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบ สาม เรามาระวังอุบัติเหตุใหญ่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบหกมิถุนายน สี่ ระวังการตกใจที่สูงในช่วงวันที่ สิบหกจนถึงยี่สิบนะครับแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจนถึง ยี่สิบห้า ระวังขับรถไปชนอื่นหรือว่าคนอื่นขับรถไปชนเราสุดท้ายปลายเดือนผมร่วงเยอะ เดือนนี้เย็นเนาะเหมือนแอบแปลกใจกับพิจิกอะพิจิกคือกราฟอะเหมือนแบบกราฟข้างนึงคือพุ่งมากส่วนอีกข้างนึงก็คือแบบ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็อาจจะโฟกัสตัวเองเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับมันมันแอบแปลกๆอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยก็นะก็ก็ ดูแลตัวเองด้วยครับดูแลตัวเองด้วยประมาณนี้ครับทุกคน อืมประมาณนี้เลยตามที่ผมพูดไปเลยเพราะว่าเดือนนี้เรื่องสุขภาพจะค่อนข้างเย็นหน่อยเนาะ เหมือนท้องเสียท้องร่วงหรือว่าเอ่อ น้ำในร่างกายมันผิดปกติอะไรเงี้ยต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับทีนี้เสร็จเราจะมาดูกันต่อที่เรื่องความรักนะครับสุดท้ายเนาะความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะสำหรับคนโสดคนโสดเป็นไงบ้างครับไพ่ ความรักของคนโสดนะครับในเดือน มิถุนายนครับลัคนาราศีพิจิกเป็นไงบ้างครับ happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อย เดือนนี้ครึ่งเดือนแรกความรักพังมากเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวพยายามที่จะเหมือนแบบให้ฝ่ายเขาเห็นความแบบความพยายามของเราฉันรักเธอมากฉันทุ่มเทให้เธอหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยรักเธอข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งพังสุดๆเลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้าอดทนไปก่อนยังไงก็ยังไม่มีสัญญาณในการตอบกลับกลับมา มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่วันที่สิบหกจนถึงปลายเดือนเป็นต้นไปเนาะมันมีโอกาสในการได้เป็นแฟนแต่แฟนที่ได้เป็นเนี่ยเอ่อ มันจะเหมือนแบบเราระวังการถูกเข้าใจอะไรผิดบางอย่างอะหรือมันเหมือนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณไปสื่อสารเรื่องความรักของตัวเองกับใครหรืออะไรยังไงเนาะในการที่ไปขอให้เขาช่วยเหลือเขาช่วยผิดคนอะ <laughs> เหมือนคุณจะต้องไปคบกับอีกคนหนึ่งที่ที่ตอนแรกไม่ได้แบบไม่ได้ interesting กันเลยไม่ได้สนใจกันเลยแต่ว่าคุยไปคุยมาแล้วโอ้ก็ work กว่าอะไรเงี้ยมันมันเป็นการแบบ misunderstood นิดนึงเหมือนกันในการเรื่องของการสื่อสารเนาะไม่ว่าจะเป็นกับคุณกับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะแต่สุดท้ายโดยรวมถามว่าดีหรือยังก็ เอาจริงก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอย่างนั้นหรอกเรามาระวังการมองใครดีเกินไปเกินกว่าที่เป็นจริงกับเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเนาะโอ้ก็มีเกณฑ์มีแฟนแบบงงๆแต่แฟนที่ได้จะไม่ใช่แฟนที่อยากได้งงปะเออแฟนที่ได้มาจะไม่ใช่คนที่อยากได้ในช่วงแรกแต่เป็นคนที่แบบอยู่ดีก็แบบมาคบกันแบบงงๆก้งๆมันมันรีบร้อนไปหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณรีบคบกับเขาประชดใครหรือเปล่าก็ ไม่รู้ว่าไปจัดการตัวเองเอาแล้วกัน <laughs> ผมก็บอกได้ว่ามันมันก็ดูแบบงงๆก้งๆดีอ่ะเออมันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆเข้าใจคำว่าแปลกๆของผมใช่ปะ พิเศษนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกคนที่เป็นเอ่อสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับที่เป็นคนมีคู่ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่เป็นไงบ้างครับไพ่ดีไม่ดีไงขอดูหน่อย อืม ชาวราศีอ่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่เป็นคนมีคู่ดีมากความรักเดือนนี้ดีตั้งแต่ต้นเดือนเหมือนผ่านเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาด้วยกันเนาะแล้วก็เหมือนโอ้ มันเหมือนผ่านความสูญเสียอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วก็เหมือนแบบว่าเออมันมันทำให้ได้เห็นใจกันทั้งตัวเราทั้งคนที่รักอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะร่วมมือให้มันผ่านพ้นกับช่วงเวลาที่อาจจะค่อนข้างทรมานจิตใจหน่อยอะไรเงี้ยที่เสร็จมันจะมีความเซนซิทีฟเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเรามาระวังเรื่องการใช้คำพูดแรงๆใส่กันมันเหมือนแบบพอเราอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วมันมันเกิดการแบบทะเลาะเบาะแว้งกันจากคำพูดไม่กี่คำอะไรเงี้ยแต่มันลืมแคร์ใจกันไปหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่มีเกณฑ์เลิกหรือว่าอะไรนะครับก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมแหละเพียงแค่มันจะมีการงอนตุ๊บป่องนิดนึงในช่วงกลางเดือนนี้มีจากการคำพูดแรงๆหรือว่าการทำอะไรที่มันมันไม่ค่อยฉุกคิดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะไม่ค่อยดีไม่ค่อย work ตรงนั้นนะนะแล้วก็มีการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะครับสำหรับคุณกับแฟนคุณเนาะอาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายหรือว่าอะไรเงี้ยถามว่าคุ้มไหมที่แบบจะทำด้วยกันผมมองว่า ไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> ก็สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีแฟนมาชวนลงทุนถ้าถามผมผมไม่แนะนำให้ลงทุนกับแฟนคุณแต่ก็ไปเคลียร์เอาเองแล้วกันเนาะว่าจะตัดสินใจยังไงต่ออะไรเพราะว่า เป็นเดอะแบกเนาะมันมันจะเสียมากกว่าได้แล้วกลายเป็นเราเป็นฝ่ายแบกต้นทุนในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยอู้รายได้และรายรับมันไม่ไม่ค่อยสมมาตรกันอ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ดีขนาดนั้นอ่ะนะอู้แต่ก็แล้วแต่อู้แล้วก็ ใส่ใจคนในครอบครัวแล้วก็ใส่ใจเขาดีๆแล้วกันนะครับมันจะมีการเหมือนแบบให้ความสำคัญไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ในช่วงปลายเดือนนี้เหมือน อีกคนนึงให้ความสัมพันธ์นะแต่ว่าอีกคนนึงไม่ไม่ได้แบบแคร์กันขนาดนั้นนะก็เลยอาจจะมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องอะไรกันนิดหน่อยเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็การเงินอ่าการงานดีความรักดีแต่การเงินกับสุขภาพพังห่วยแตกพอสมควรเลยก็อดทนเข้าไว้นะครับย้อนไพ่อีกนิดนึงเนาะอย่างที่บอกไปแล้วมาระวังการถูกหลอกนะครับผมแล้วก็มีโอกาสไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนะครับท่านลงมาประทานพรให้เนาะสำหรับ เอ่อต้องมันถึงเวลาในการแบ่งปันเนาะมันเป็นความรู้หรือทรัพย์สินอะไรบางอย่างเนาะอย่าเหมือนแบบเข้มงวดมากเกินไปกับตัวเองนะครับต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมอย่างที่บอกไปเนาะ take care ใจคนในครอบครัวเพราะว่าเดือนนี้จะได้เจอคนในครอบครัวเยอะแล้วก็คนในครอบครัวจะมามีอิทธิพลสำคัญกับเราในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเจลบก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเอ่อใครที่เหมือนแบบได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจกับเจลบมากๆเลยแล้วก็มันจะทำให้ผมช่องผมมันเติบโตต่อไปได้แล้วมันจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานต่อไปได้อะไรเงี้ยอย่างรอบนี้ผมก็อยากมาไวเหมือนกันแต่มันมันติดเรื่องพลังงานมานาผมไม่พอแล้วผมก็ต้องทำงานที่มันได้เงินก่อนอะไรเงี้ยดังนั้นผมก็อยากทำให้ช่องทางนี้มันเสถียรเนาะให้มันได้เงินแบบต่อเนื่องผมอยู่ได้แล้วผมจะได้แบบทำออกมาได้ต่อเนื่องโดยที่เราเหมือนแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น healthy relationship อะไรเงี้ยระหว่าง leader เนาะคนอ่านการ์ดแล้วก็คนที่มารับฟัง message นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่บอกว่าพูดเร็วไปไหมพูดไวไปหรือเปล่าก็กราบขอประทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งผมพยายามปรับตัวเองแล้วแต่มันค่อนข้างยากนิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยในการที่จะทำให้พูดได้ช้าลงเนาะเพราะว่าผม ผมเป็นคนคิดไวมากมันมันรีดไวอะไรเงี้ยแล้วมันต้องพูดออกไปเพราะถ้าไม่พูดออกไปแล้วผมจะลืมได้อะไรเงี้ยดังนั้นก็อาจจะต้องขออนุญาตรบกวนแบบเพื่อนๆช่วยปรับความเร็วลงแล้วกันนะครับในการพูดแต่ผมก็จะปรับปรุงตรงนี้นะไม่ใช่ผมแบบ ignore แบบไม่คิดจะทำไม่คิดจะปรับตัวอะไรเลยเนาะผมก็ก็ปรับเหมือนกันแต่ว่าเราก็มาเจอกันคนละครึ่งทางก่อนเนาะในช่วงแรกๆนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ บอกได้เลยไหมอ่ะบอกได้เลยยัง อ่าโอเคสำหรับใครที่อยากจองดูดวงนะครับอย่าลืมแอดไลน์นะครับเจนลบเจนเนาะจะมีเหมือนแบบว่าตารางให้จองไลน์ดูดวงส่วนตัวเนาะแล้วก็ในเดือนหกนี้ผมจะมีเอ่อวันดูดวงได้อีกสี่วันนะครับแล้วก็เดือนเจ็ดผมงดดูดวงสำหรับเป็นคิวสดเนาะเพราะว่าผมต้องไปปฏิบัติธรรมนะครับไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะครับทุกท่านก็คือปลายเดือนนี้แหละสวัสดีครับ